ตอนที่เองานสถานีตำรวจมาใหม่ๆมั้งก็ยังเล่นอยู่แล้วก็หยุดเล่นไป
โอ้ลืมไปมีสปรินต์โอ้ยเนาะ
เรื่อย
ใช่วะ
มีเบลลี่อยู่ซ้ายบน
กูอยู่ไหนนะ
อืม อืมอยู่ใครนะเนี่ยบัว
เจอใคร
เออ
แฟนยัง
เจอผม
คน
อื้อหือ
อืม
มีกั้นหน้าต่าง
โอเค
ทำไมเครื่องกลางไม่มี นะจ๊ะ
เออ ทำไม่ง่ายเลยวะ
คันหัวเลยกู เออไปก่อนกล่องบนเหรอวะ
ไม่ดูด
ไม้ดูดคืออะไรอะ
ผ่านไม้ก็ดูดเลย
ไม้จุกจุก
มีซ้ายบนสองเครื่องติดกัน
โอ้โห ล้ม
ตรงเนินครึ่งหนึ่งในแมสครึ่งหนึ่ง
แขวน
ก่อน
ต้องเอาเนินออกว่ะ
มาปะวะ มีรูนะมีรูนะมีรูนะ
ไปเครื่องเสร็จ
มาหาละมาหาเรามา
ไงไง
แขวนแล้วติดตาบอดนะ
มาเฮ
อะไรคือแขวนแล้วติดตาบอด
คือมันโดนแขวนอะแล้วมันมองไม่เห็นใคร
อย่า
โดนตีหรือเปล่า
อืม
เล่นสายโทเทมแน่เลยอย่างเงี้ย
มึงอย่าทำอย่างนี้กู ขวย
เอ้า อะไรวะน่ะ
ไอ้นี่อ่ะเนี่ยมันจะเลื่อยกูก็เลยเข้าตู้ ไปแล้วนะกลาง บูนอะคนที่บูนอะ
ทางกลาง
ตรง บูนนี้มันเป็นโทเทมไฟนะ ถ้าล้ม พักแค่
รูนไง กลับปะวะไม่กลับหรอก
ไม่เหมือนจะมีโทเทมไฟ ตาบอดด้วยมั้ง
ปิดไฟอะ แขวน
ไปซ้ายนะ
ของไม่ขาวมิวทำระเบิดเอง
มีบาร์บี้เหรอวะ
เปิดตู้ เปิดตู้ใหญ่เลย
<laughs> เปิดไหมอ่ะ
มิวหลอกเปิดตู้ไง หาไม่เจอนะงอนหนีไปแล้ว
มันกลับมาเลยวะ
ขวากลาง
ใช่มันกลับเสานะ
ไปขวาบน
เอาเครื่องนี้ออก
งอนเลย
มามามาเฮียพ่อมา โอ้ยสัตว์กูลืมกดตายยากขวย มี
เออ
มีการตันด้วยเหรอ เกีย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยมีโทเทมไฟตาบอดด้วยมันน่าจะเล่นสายโทเอ้ยมันน่าจะเล่นสายนี่สายโทเทม
แกะเลยแล้วกัน ไม่บุญทับแล้ว
อย่าบูนทับโทเทมไฟอ่ะแกะไปเลย
แกะละ
เฮ้ย
เหี้ยไม้บัง
<chuckles>
ข้าวโพดมันมองเห็น
ไปขวาบน ไม่ไม่หรอก ไม่สักที่ไหนล่ะ <chuckles> แหวนไปแล้วอ่ะ
วิ่งเกิน
<chuckles> ซิ่งซิ่งไปหาจิน <chuckles> อืม
อืม
มีกั้นหน้าต่างใช่ปะเออ
มี
ทำเครื่องกินให้อยู่
เล่นบ้านเล็ก ฉีกออกบ้านเล็กละ
บุญโทเทมมีซ้ายนะในแมสตรงเครื่อง
ครับ
ซ้ายกลาง
มีครับเจ็บ
ไอ้เฮ้ย เครื่องเราเสร็จปะ เสียดายอ่ะ เออนี่แน่ <laughs>
บอดซ้ำบอดซากอะ
ช่วยด้วยจ้า
ฟัง
ฟิวเล่นไหนอ่ะ
บ้านเล็กบ้านเล็ก
เครื่องตรงมันเล็กใช่ไหมอ๋อเห็นแล้ว
ช่วยด้วยจ้า
อืมไม่เห็น
ใกล้เสร็จแล้วอ่ะ
จินโดนแขวนไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอกพับไม้ไปแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวขอเอาเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวให้เครื่องนี้มันเสร็จ
ทันเหรอ
แขวนนะ ไปขวาบน
ปะวะ
มาต้องบุญเก็บละ
โอเคโทเทมแตกหมดละ
น่าจะเคลียร์แล้วล่ะ อุ้ย
จริงเครื่องสายกลางเราอะเยอะอยู่
โอเคเรากำลังไปซ้ำ
ตรงแมสอะ
บ้านเล็ก
ไปนะ
สายบน
เฮ้ยมาเครื่องนี้ว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิบหาย แย่ละ ทิ้ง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 
ไปทืบเครื่องทืบเครื่อง ไปขวา ไม่เจอมิว
เหี้ยชน
<laughs>
ล่าง
ไม่เจอแต่อยู่กับกู
เดบาย
ใช่ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ไปเครื่อง
กับเครื่องกับเครื่อง
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู
อยู่ในตู้หน้าเนี่ย ตู้นี้แหละ ไปจ่ายหมด
เครื่องอีกนิดเดียวเดี๋ยว
ไปเครื่องกับไปเครื่องกับไป
มา regroup ก่อนก็ได้ เฮ้ยมีคนมา
วิ่งเลยวิ่งเลยจินวิ่งจินวิ่ง
โอ้ยมันไม่อุ้ม
เช็คมัน หลายเครื่อง
ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ my god
แม่งหลอก บายซ้ำเครื่องได้ปะ
ให้ไปดึงมิวหรือจะให้ซ้ำเครื่อง
ดูงี้พับไม้ดีกว่ามันหลอกยก
<laughs>
มันหลอกยกเลื่อยอีด
แฟนนะ ไปจ้า
ไม่มาแล้ว อย่าปล่อยนะ
<chuckles>
ต้องเล่นบนคนหนึ่งอ่ะต้องยังไงก็ต้องล่ออ่ะ
ที่ไหนวะ มิวจะเล่นซ้ายหรือขวา กูรู้ละ
ไประวังเหี้ยอยู่
ไม่อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา มิวไปปั่นเลยก็ได้
ไประวังมันยกเลื่อยหลอกนะ
เออ
ตามเครื่องบายอะ
เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย ทำไมพับไม่ลงอ่ะ ห่วย
บายมันโดนมันบังไม้
จริงเหรอ โอ้ยไอ้เหี้ย
เอา <laughs>
เหี้ยกูเดินติดเมื่อกี้ไอ้สัส มิวท่อ
เอ้ยมันอุ้ม
มิวท่อ
เฟซอยู่
<laughs>
<chuckles>
เออ
เออจะเสร็จ
ทันไหมน่ะ
ตายได้ไม่เป็นไรขอให้
เกิดกับข้า
เมื่อกี้ให้ติดตรงนี้น่าจะเลี้ยวเข้าแบบ
ต้องเสร็จ
โห
ไม่ง่าไม่มีเปิร์กโซเลยอีเว้ย <laughs> มีแต่สปิน
เป็นให้เห็นกูแล้ว
เฮ้ย แก โตเข้าคาง
จีจี
อีโกสองเลย
ทำไม ยังอยู่ไอ้นี่อยู่เลยเนี่ย ลุงสอง กูงงไหม
วายเราดึงหนึ่งแล้วนะ ปั่นปั่นในบ้านใหญ่แล้วกัน
เกมนี้นี่ไม่มีด่านอื่นแล้วเหรอวะ
ด็อกเตอร์
มากลางแมป เจอกูปะเนี่ย
เห็นแล้ว
เจอแหละไอ้เหี้ย
ไอหมูมัน
โอ้ย ตามอยู่ตามอยู่บ้านเล็ก เว้ยเลี้ยวเลี้ยวเข้าแมส
เอ้า เวนเลย
เห็น target มาเราต้องเลี้ยวเลย
มึงวิ่งตามตูดกูเร็วจังวะอุตส่าห์หลอกเปิดตู้ ให้มิวนะ
อือฮึ
โอ้ยโทษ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 
ไม่ให้อภัยตอบไปเลย <chuckles>
จ่ายความเจ็บปวดแชร์แชร์กันไป แบ่งแบ่งกันเจ็บเนาะ
ไม่ต้องการจ้ะ
<laughs> ทำไมมึงรู้ดีจังวะเฮ้ย
มี overcharge นะมี overcharge
หิวไหมหมู
ไม่ตามไม่ตามวิ่งสิวิ่งสิจ๊ะย่อทำไมวิ่ง
ตามไม่ตาม
<chuckles>
ย่อทำไมวิ่ง <laughs> เป็นคนชอบ
งงมากไม่ดูแล้ว killer วิ่งมาซะ
มันไม่ค่อยอันติเลยนะ
ติดไปทีนึงแล้ว
ulti ไปแล้วไงเมื่อกี้
อืม
อยู่บ้านเล็ก ไป
มาวะ
โอ้โอ้โอ้เห็นเราอ่ะเหี้ยกูไม่เห็นมึงอีดอก
คนพามาบะบะ เดี๋ยวหรือเปล่าไม้เล่นไปแล้วนะแมสนั้นนะ
นิ่งไว้นิ่งไว้ อย่าไหวติง
เอาไม้เล่นไปแล้วเหี้ยเอ้ย
อย่าไหวติงอย่าไหวติงนิ่งไว้นิ่งไว้จริงลมโล่งๆนะ
เอาเมื่อกี้มันเปิดตู้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มิว
อ่า
ไม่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 มิวอย่าล็อก <laughs> มิว
ทำอะไรกันวะน่ะ
มันได้ยินเสียงกู
<laughs> เฮ้ยเสียงเจ็บ
ล้มไม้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 ล้ม
ไอ้เหี้ยเป็นแต่คนโลก
มันจันติ่งปะวะ
อันติอันติ
ไม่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 ปล่อยไฟเห็นจิน
<chuckles> มันจะเล่นนี้กับกูอีกนานไหม เออเอา
ตายแล้ว
เห็นกู ชิป
เห็นว่ะ
ชิบหายวายป่วง ลากมาไกลแล้วนะต้องไปดึง
ยัง ดึงมิวก่อนนะ
กลับ กลับกลับ กูเป็นเป็ดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้มิวไม่ได้
ล้มอีกรอบแล้วมั้ง
เออ
<laughs> โอ้ my god
โอ้ย ยังไม่ทัน ตีนกูแตะพื้นแล้วนะ อันติอันติอันติ
อันติ
ชิป โดน
โอ้โห
โอ้โหมุม
มุม ไปทิ้งมิวไปดีกว่า
<laughs> แขวนแขวนแขวน
ทำไมเราเห็นออร่า killer ตลอดเลยวะเพราะอะไร
เพราะเครื่องเหลืองไงจิน
อ๋อ
มีดักฝั่ง
เราเห็นเป็นเครื่องสีส้มไงเราเอาเดจาวูมา
<chuckles> พืบระเบิด
โอ้ยแล้วกูตาบอดด้วย
<laughs> เดี๋ยวไม่มองทำไม
หันไปมองมันทำไมเนี่ย
จินเหมือนมันมาเลยวะ จิน
ไปไปไป
อันติ
บ้านใหญ่
มันอันติ
นั่นแหละ
เอ้ามันตามบายไปอ่ะ
เออดีจริงๆ ไอ้เหี้ยตียัดไม้คุยกูวิ่งมันไม่ทันมันไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งโคตรไว
ปล่อยเครื่องนี้เสร็จ
อืมไปเครื่องคนเดียวปะน่าใช่
ครับ
ด้วย
ปุ่ม
เครื่องนี้ต้องทิ้งไว้นะ ปั่นโซนนี้
อืมมีเครื่องทางนู้นอะ
เนี่ยเครื่องที่เราปั่นอ่ะ
อืม
แขวน
ใช่ แล้วก็เครื่องตรงเสา แล้วก็บ้านเล็กไม่โซนแล้วมั้ง
กลับไปเครื่องนั้น
โอ้ my god อาบุรุจิฮาราจูกุ อันติ
ไม่หรอก
ไอ้เหี้ยกูเป็นบ้า
หนึ่งนะ
เหมือนมาเลยมิวจะไปช่วยหรือให้เราไปช่วย
ไม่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 มันไล่เรามันไล่
เดี๋ยวมิวไปช่วย
เดี๋ยวเราไปปั่น
เรา
พี่เล่นอยู่ไหนอะ
กลาง
โอเค ทันปะวะ
ช่วยทันปะไล่เราอยู่
เราถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อมีเครื่องนี้ด้วยหลังบ้านเล็ก
กลับเครื่อง
โอเค
เล่นไม้หมูถ้ามันตามอะนะ
เครื่องตรงเสาเป่าเครื่องหนึ่ง
ไปเครื่องอ่ะกับเสา เอาเหี้ยกูไลสะบัด
อยู่มาจากบ้านเล็ก
อีดอก
เห็นกูปะ ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นหรอกคิดมาก
<laughs> ไป ซ้ายกลาง กำลังจะไปบน จากทางซ้าย
เออเปิดผิดตู้ไอ้เบื้อก
<laughs> ไปเปิดประตูเปิดตู้
<laughs> เห็นมิวนะไล่มิวนะ
ไม่มันไล่เรา
เหรอ
โอ๊ย กูปั่นแตก
ไอ้เหี้ยวิ่งถึงอันนั้นปะวะ
ใช่ไหม
โอ้โอ้โหไม่ได้ไม่ทัน ไฟฉายคมคม
อยู่กันคนละมุมเลยวะ ไอ้กะ
มีคนปั่นแตก <giggles> เห็นนะ
เออปั่นไปคน ละเครื่องเลย
<laughs>
ให้มันเลือกไงว่ามันจะไปเครื่องไหน
มาดิ
เอ้ยมีคนเข้าตู้วะ
รอบนี้มึงโดนกูโดดตู้นะ ไปเครื่องบนนะ เอาปะ
ครับ ออกมาแล้ว
มีใครไปช่วยเปล่า
ยัง
ยัง
เจอผมแถวรถเทรน
มิวต้องมา
อ่า
ตาบอด โดนระเบิด
<chuckles>
ไล่ต่อ
อืมครับมาเลย ติดบ้า
เฮียมุมโคตรดีแต่กูติดบ้าโคุย
<laughs>
แขวน ไปทางใบ
เดี๋ยว อันติ
ช่วย
อยู่กับเราอยู่กับเรา บ้านเล็กนะ
โอเค
แต่ว่าไม่เล่น
เดี๋ยวเราไปปั่น
<laughs>
ไม่เล่นแล้วสักพักหนึ่งพับไม้ไปแล้ว
ยัง
เนี่ยเครื่องนี้ดับไปเลยอ่ะ
เออ พยายามแตะแล้ว
กลับเสา กลับเสากลับเสา
เยอะรีไม่ทัน โอ้ย
<laughs> มีคนโดนจก
ตาหลอกเปิดไปแล้วนะรอบ เฉย
เดี๋ยวมันจะอันติ
เครื่องสายบน ไอ้เครื่องสายบน
ละมั้ง โอเคไปหาจิน หรือเปล่า
โอ้โหเครื่องเราใกล้เสร็จอ่ะ
ไม่ เออช่วย
ต้องมีคนมาซ้ำเครื่องเรา มันมี overcharge นะระวังด้วย
ไปแตะเครื่องก่อนนะโอเวอร์ชาร์จอะ ถ้ามิวอะระเบิดแน่
อ่า
เฮ้ยมันกลับเครื่อง
เครื่องเป่าไม่ปั่นเหรอ
ยังครับแตะกันไว้
เอาเราไปไหนอ่ะ
มาแล้วครับ
อ๋อ
เมื่อกี้
แล้ว
นึกว่ามันมา
ไล่เราไล่เรา ซ้ำเลยซ้ำเครื่องเลย
ที่เล่นบนเหรอ
ไม่ไม่ไม้หมู
อ๋อเครื่องนี้ก็ได้มั้ง
ไม่เบิร์ด
อืม ระหว่างเครื่องเรากับเครื่องมิวใครจะเสร็จก่อนกันวะ
อันนู้นปั่นสองคน
เฮีย
โอ้โหไอ้
อืม
อะ
เหี้ยเอ้ยโนวัน
อืม
โทเทม โอ้ ไปหาไงล่ะเนี่ย
อุ้ยออกเลยออก โนวันอยู่ใกล้เสา
เนี่ย
ต้องออกนะ
มันเปิดประตูให้เหรอวะ
ไม่
เปิด
อ๋อมิวเปิด
ประตูบนบายต้องรีบนะ
ก็ลองไป เชี่ยไม่ทันทันปะเนี่ยกูทันไหมกูทันไหมกูทันไหม
ประตูเอ้ยไม่ใช่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยบอกไม่ได้บอกไม่ได้ no one
เอาบล็อกเอาบล็อกเอาบล็อก
นี่
<laughs>
ช่วยไม่ได้โทเทมไฟอยู่ข้างหลังเลยในบ้านเล็ก
เหมือนมันรู้ เอาไปไว้นู่น ไว้เลย กานี่เองไม่น่าไม่รู้ดี
เออ รู้ดี <chuckles>